หนุ่มบิณฑ์ช่วยดาราดังค่ะ วันนี้เนี่ยทางทีมงานจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของหนุ่มบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ ที่ช่วยดาราดังเขาเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ทำทุกอย่างลุยเต็มที่ค่ะ ล่าสุดไปช่วยหญิงสูงวัยคนหนึ่งค่ะ พบว่าหญิงสูงวัยคนนี้นั้น เป็นดาราอาวุโสที่หลายท่านน่าจะรู้จักกันแน่นอนค่ะ นั่นก็คือป้าเขียดค่ะ อยู่ในวงการมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว ผลงานป้าเขียดพวกเรารับรู้แน่นอน เธอสร้างรอยยิ้มสร้างความสนุกสนานมาอย่างมากมายล่าสุดก็ได้เผยภาพของป้าเขียดพร้อมกับข้อความ สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขมาหลายสิบปี แต่วันนี้ป้ามีแต่ความทุกข์ใครช่วยป้าได้ ก็ยังบอกอีกว่าวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ป้าเขียดเกิดอาการหน้ามืดแล้วล้ม คุณหมอตรวจว่า เธอนั้นไม่สามารถพูดได้แต่ยังฟังรู้เรื่องช่วยให้กำลังใจป้าด้วยนะครับ ทางด้านคุณบิณฑ์ก็สมทบช่วยไป สองหมื่น บาทค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะช่วยก็สามารถโอนเข้าสู่บัญชีของลูกชายท่านได้เลยทางทีมงานเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยค่ะ